สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวนะคะทุกคนพากิน ผัดไทยจ้ะทุกคนนี้แม่วาซื้อผัดไทยจ้ะทุกคนจ้ะที่บิ๊กซีนะคะทุกคน ผัดไทยที่บิ๊กซีเพชรเกษมนะคะทุกคนเนี่ยจ้ะผัดไทยกุ้งสดจ้าทุกคน ใส่ทุกคนใส่ถั่วงอกด้วยค่ะทุกคนจ้ะ ถั่วงอกจ้ะ แล้วมีผักให้แก้มด้วยนะคะทุกคน มือหยิบเลย จ้ะผักให้แก้มด้วย น่ากินไหมคะทุกคนจ๋าจ้ะน่ากินไหม กินผัดไทยด้วยกันนะคะทุกคนจ้ะ ผัดไทยที่บิ๊กซีนะคะทุกคนบิ๊กซีเพชรเกษมจ้ะผัดไทยกุ้งสดจ้ะ ผัดไทยกุ้งสด65 บาทนะทุกคน อร่อยมาก ไม่ว่ามาบิ๊กซีก็กินบ่อยอะค่ะทุกคน เสียงดังได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ ผัดไทยขึ้นชื่อของคนไทยนะคะทุกคน อร่อยแน่ๆจ้ะทุกคน อร่อยมากๆจ้ะ ผัดไทยเส้นจันทร์จ้ะ เรียบร้อยจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ จ้าทุกคนผัดไทยกุ้งสดนะคะ ทุกคน สั่ง2 จานจ้ะวันนี้แม่วามากินกับแฟน2 คนจ้า ที่บิ๊กซีเพชรเกษมนะคะทุกคน จ้ะน่ากินมากจ้าทุกคน ใส่กุ้งสดก็65 บาทนะคะทุกคน จ้ะ มากินด้วยกันจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวนะพามากินผัดไทยจ้ะทุกคนจ้ะผัดไทยกุ้งสดจ้ะ กินด้วยกันจ้า แม่วาใส่ นี่ก่อนจ้ะมะนาวจ้ะบีบมะนาวใส่ก่อนจ้ะ กินด้วยกันจ้าทุกคน มีผักด้วยนะคะทุกคน ผักแก้มด้วย ข้างนี้ก่อน เหลืองน่ากินมาก มีถั่วลิสงด้วยนะคะถั่วลิสงเพราะเมื่อกี้ลืมผักพริกป่นมา ลืมใส่พริกป่นใส่ข้างๆมาทุกคน ไม่ว่าชอบใส่พริกป่นด้วยกันทุกคนผัดไทยพริกป่นตรงนี้จะเยอะมากนะคะเส้นจันเยอะมากเลย65 บาทเยอะ ป๋าไม่ใส่ถั่วลิสงอะเอาถั่วลิสงออกมาตักมาใส่คน แต่ทุกคนจ้าพริกป่นมาแล้วจ้านี่จ้า พริกป่น มาจ้ากินด้วยกันจ้า เริ่มแห้งก็เริ่มเหนียวเลยทุกคน นะทุกคนกินด้วยกันจ้า เส้นเหนียวนุ่มมากจ้ะอร่อย ค่ะ แต่ทุกคนจ้ากินให้ดูแค่นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะทุกคนจ้าขอบคุณมากจ้าเดี๋ยวคลิปนี้แม่วาไปก่อนนะเดี๋ยวแม่วาจะกินต่อจ้ะอร่อยมากจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สนใจก็ใครอยู่ใกล้มากินได้จ้ะบิ๊กซีเพชรเกษมนะคะทุกคนบิ๊กซีเพชรเกษมบางแคจ้ะ เพชรเกษม บางแคภาษีเจริญจ้ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจจ้าคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีจ้า